ช้างลูกใหญ่นะครับ ก่อตัวแล้วครับ ลงแล้ว ลงน้ำแล้วนะฮะ ใหญ่นะครับ ใครอยู่ในเกาะนะฮะ ระวังนะครับ หมุนใหญ่เลยนะครับงวงช้าง
สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ ภาพของพายุหมุนงวงช้างขนาดใหญ่กำลังก่อตัวพัดผ่านหาดทะเลบางแสน บริเวณวงเวียนแหลมแท่น ช่วงสะพานราชนาวี ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉลามขาวได้ถ่ายภาพวิดีโอของพายุหมุนงวงช้างเอาไว้ได้ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดที่ถ่ายคลิป เป็นช่วงวงเวียนแหลมแท่น พบกับนายเอกศักดิ์เสริมศรี อายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉลามขาว ผู้ที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ เปิดเผยว่าพายุลูกนี้เป็นพายุหมุนงวงช้างขนาดใหญ่ เกิดจากการก่อตัวจากเมฆฝน ซึ่งหมุนขึ้นด้านบน ก่อตัวให้มืด แล้วหมุนลงมา คล้ายพายุไซโคลน จากการมองเห็นในระยะครึ่งไมล์ น่าจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และจะมีการทำลายล้างสูงในรัศมีใกล้เคียง จึงอยากฝากเตือนประชาชนหรือนักท่องเที่ยว และชาวประมง หากพบเจอให้รีบออกห่างให้ไกลที่สุด เพราะความรุนแรงของพายุสามารถยกรถและเรือได้ทั้งลำ หากเข้าใกล้อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
วันนี้คือไม่ได้ผ่านคือก็ผ่านออก
ครับ ที่มามาจากทางไหนครับพี่
อ่ามาจากด้านตะวันตกเฉียงใต้นะฮะก่อตัวด้วยเมฆฝน
ครับ
แล้วก็จะเป็นอาการแบบมืดแบบอย่างเงี้ยด้านหลังพี่ลองถ่ายไปดูด้านหลัง ก็คือจะมืดเหมือนด้านหลังแล้วก็มีการหมุนด้านบนก่อน
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างก่อตัวให้เป็นงวงลงมาเหมือนพายุไซโคลนนะฮะ แต่ลมงวงช้างตัวเนี้ย มัน ใหญ่มาก พื้นที่มันน่าอยู่ประมาณความกว้างของวงน่าจะประมาณร้อยกว่าเมตร นะครับ ในระยะที่เรามองเห็นอยู่ประมาณครึ่งไมล์กว่าๆนะครับ แล้วก็บวกประกอบว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพทางทะเลของฉลามขาว คือการคอยสังเกตการรอบหาด เราก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ เพื่อว่าเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่สามารถเห็นหรือว่าพบเจอในกลางทะเลได้หลบหลีกได้